อะไรย่ะโอเคสุขนนงโกงเจอไปเดินแบบหอโอ้ก็คือนิดนึงค่ะก็อย่างที่บอกแหล้ว่าก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ค่ะโอเคสอรี่ก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ค่ะแล้วก็ที่สําคัญคือมันก็เป็นความฝันของเราด้วยเนาะก็ได้ไปทาหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่ก็คือนางแบบเออก็ได้ไปที่นิวยอร์กแฟชั่นวีค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆก็ขอบคุณมากๆเลยสําหรับเอ่อ กระทรวงพาณิชย์นะครับประจำมหาวครานิวยอร์กขอบคุณกงสุนไทยที่นู่นด้วยที่นิวยอร์กด้วยแล้วก็ขอบคุณทททอด้วยค่ะก็เป็นการทํางานที่มีความสุขมากๆแล้วก็เชื่อว่าเป็นการทําให้ประเทศไทยได้มีซอฟต์พาวเวอร์ที่ที่ดีก็คือการเอาดีไซเนอร์จากไทยยังดีไซเนอร์ค่ะก็ได้ไปเดินแบบก็ถือว่าเป็นอิงโอกาสดีๆจริงๆเลยโบกวก,วก,วก,วก็แฮปปี้มากแล้วก็จะฝึกฝนตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะวายตายแล้วเลิศจังเลยก็คือไม่หรอกคืออยากทำไห้ทุกอย่างมัน มันได้หมดเลยค่ะเพราะว่าเราเองอ่ะก็เกิดจากคนธรรมดาเด็กธรรมดาที่มีความฝันพอได้ทาง,งามแล้ววาเราก็รู้สึกว่าขั้นต่อไปเราจะทำอะไรดีเราก็รู้สึกว่านามแบบโมเดลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายก็ลองเอาเราเอาเอา่อคอมการ์ดพอร์ตฟิโอเนี่ยไปยื่นดูอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลายๆคนก็ได้รับก,การตอบรับที่ดีส่วนแบรนด์มึงนอกก็มีมีได้แคสติ้งบ้างก็ได้เดินด้วยค่ะแล้วก็ ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงก็อยากจะให้เราซัพพอร์ตกันดูว่าโอกาสจะถึงจุดไหนก็พยายามดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้นออกกําลังกายสัญญกรรมก็ทําบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะจะไม่ทาก็ไม่ได้เพราะว่าทำเอเจนซี่สัญญกรรมค่ะก็ฝากให้ทุกคนแบบปิดตามผลงานแล้วก็อย่างที่บอกว่าปีหน้าก็คือปีที่17ของวงการบันเทิงบุกโกรแล้วก็ขอบคุณทุกคนพ,พี่น้องนอนท,ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็เจอตั้งแต่หน้าเก่าเนาะจนหน้า20ละก็ยังรักกันเหมือนเดิมแล้วก็ ยังรักการเป็นนักข่าวอยู่เหมือนเดิมเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นนักสแสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้นนนนองๆทุกๆคนเนี่ยมันก็ต่อติดทุกครั้งค่ะก็ยังไงก็ยืนยันเราเป็นบุโกโกคนเดิมค่ะไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนถึงน่าจะเปลี่ยนไปแล้วก็ยังเป็นคนเดิมแน่นอนค่ะคือเราพิจารณาไป,ไปาคือในตอนแรกอะค่ะก็มันค่อนข้างที่จะแบบมีขั้นตอนของมันก็คือผู้ใหญ่เองก็มีการชักชวนเพราะว่าบุโกโกเคยเดินกับดีไซเนอร์ของไทย พอเอินน้องเขาไปเรียนต่อไปทํางานต่อแล้วเขาก็มีแบรนด์ที่ส่งประกวดกับทางกระทรวงพาณิชย์ประจำมหานครนิวยอรนะ์กเนาะแล้วเขาก็ติดด้วยค่ะเขาเป็นหนึ่งใน6ตอนนั้นเขาก็เลยเคยใช้งานจากเราแล้วก็ลองถามเราเราเองก็ต้องการเอกสารยืนยันเพราะเราอยากไปแบบถูกต้องตามกฎตามเกณฑ์นะคะแล้วก็ที่สําคัญคือเราก็ไปช่วยประเทศชาติด้วยในหาหนักตัวแทนคนไทยเนาะแล้วก็พอเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ ได้มีโอกาสได้พกพอร์ตไปด้วยก็เอาไปเสนอเอเจนซี่ต่างๆด้วยค่ะแต่ก็อยู่ในขั้นตอนของอนาคตแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเราได้ทําในสิ่งที่เราอยากทําเป็นสเต็ปที่เรียกว่าเป็นสเต็ปก้าวแรกที่สมบูรณ์เลยแหละก็สเต็ปต่อไปถือว่าเป็นโอกาสที่จะเข้ามาในชีวิตเป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตในใน,ในอนาคตในเดียรฟิวเจอร์ค่ะใช่ คือมาตูมเองเขาก็คงไปทางเวียดนามของเขาแล้วเขาก็ mm hmm. เขาก็ mm hmm. เขาก็ได้มีตลาดของเขาเองอะ่ะเราก็เราก็ยินดีกับเขาเพราะอย่างที่บอกอมาตูมเองก็ค่อนข้างสูงมากๆเลยแต่อย่างที่นิวยอร์กอะค่ะมันโชคดีไม่ว่าคุณจะเชื้อชาติไหนสีผิวอะไรความสูงเท่าไหร่ขออย่างเดียวเลยให้คุณมีความคอนฟ idence หรือมั่นใจกับโชว์นั้นๆหรือตรงคอนเซ็ปต์กับเขาไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ถ้าตรงกับคอนเซ็ปต์เขาแล้วก็คือทําได้ดีในการพรีเซนต์เสื้อผ้าของเขาเราก็มีโอกาสที่จะได้เข้าไปอยู่ใน นิวยอร์กแฟชั่นวีด้วยบุโกเองก็เป็นคนที่ไม่ได้สูงมากมีความสูงแค่1 75เองค่ะก็ค,ะคงจะเทียบกับนางแบบหรือว่านายแบบต่างประเทศค่อนข้างยากแต่อเผอิญที่นิวยอร์กแฟชั่นวีอย่างที่ทราบกันคือเขาก็เอาทุกรูปแบบจริงเพราะเขาถือว่าทุกคนเป็นมนุษย์เป็นฮิวแมนเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีโอกาสดังนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ๆค่ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนในวงการบันเทิงด้วยที่ซัพพอร์ตเราผู้ใหญ่ทุกๆคนก็ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีเพื่อนไม่มีพี่ๆน ขอบคุณทุกคนด้วยจริงๆขอบคุณมากๆค่ะ<โดย>ว้าวรู้เลยค่ะกับแม่แดงก็มีการพูดคุยกันตลอดค่ะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าเราส่งมหาสาร,รคามบ๊อบบี้ตอนนี้ก็อยู่อยู่ที่ฟลอริดาค่ะอยู่ที่น่าจะอยู่ที่น่าจะอยู่าการนับคะแนนค่ะของผู้เลือกของการนับระธนนทธิปดีอยู่ในบริเวณฟลอริดาเลยค่ะแม่แดงก็อยู่ด้วยค่ะบุพก็ก มีแผนจะเดินทางไปอาทิตย์หน้าค่ะแต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องป๊อปปี้เดินทางไปแล้วเราก็มีการพูดคุยกันทุกทุกวันค่ะใช่อันนี้มีโอกาสที่จะทําต่อไหมกับทีมโซนอีสาอันนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่จริงๆบุโกยังตอบไม่ได้เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงพักผ่อนของแม่แดงค่ะแล้วก็มันเป็นช่วงที่เป็นรอยต่อจริงๆเราเองก็อยากจะสนับสนุนน้องโอปอให้ดีที่สุดนะตอนนี้ค่ะเพราะว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยซึ่งแน่นอนก็ติดแรงเลยเนาะหนึ่งในสามไม่เคยหลุดบุโกเองก็ คงต้องส่งกําลังใจแม่แดงเองแล้วก็ป๊อปปี้เองก็คงจะต้องส่งกําลังใจให้กับน้องโอปอไปคว้าม,มงกุฎที่3ให้กับประเทศไทยให้ได้และหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่าว่าจะเป็นทิศทางไหนคะ่ะใช้กับแม่แดงกับบุโกะเนาะแล้วก็ทางทีมงานมหาสรารคามค่ะเมืาอหลายคนตอนนี้มันเหมือนโค้อสงายก็ปกติโดยปกติบางทีเนี่ยการเดินทางจะต้องมีการแวะไปหาแม่แดงก่อนสำหรับปีนี้มันไม่มีแต่คนเลยมองว่าที่จะมีอะไรกันหรือเปล่าออะไรเงี้ย จริงๆบุกอกมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะแต่ว่าการบินตรงนะคะคือจริงๆมันต้องมีการพักเครื่องต้องบอกก่อนว่าในทุกๆครั้งที่เวลาการประกวดอะค่ะมันประกวดในอเมริกาแลว้วบางทีเนี่ยแต่ละรัฐเนี่ยเราสามารถที่จะบินตรงแล้วไปพักเครื่องที่ไมอามีหรือฟลอริดาล้วไปต่อรัดได้แต่ครั้งนี้คือมันตรงไปที่เม็กซิโกเลยการพักเครื่องแต่หรือเวียเครื่องเนี่ยแต่ละครั้งมันมีการใช้เวลาค่อนข้างยาวนานดังนั้นเนี่ยบุกอกคิดว่าครั้งนี้ ทางทีมก็คงคิดว่าตัดกันพักผ่อนที่เหนื่อยล้าไปถึงปุ๊บน้องก็เข้ากองเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบุโกคิดว่าผู้ใหญ่เองไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกค่ะบุโกเชื่อว่าอาจจะเป็นการที่น้องไปถึงปุ๊บแล้วก็ไปสร้างเขาเรียกว่ากระแสะให้กับประเทศไทยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้แวะไปหาแม่แดงค่ะตัวแม่แดงเองบุโกะว่าก็ ก็ไม่ได้ซีเรียสบุโกบว่าเขาถ้าจะมีการคุยกันหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่อันนี้คือไม่ได้ทราบจริงจเพราะว่าแม่แดงไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังแล้วก็ไม่ได้ไปสอบถามผู้ใหญ่ค่ะใช่ในะหว่างเราจ่แดงเราได้มีการ,รกันไ่อในเรื่องของการจัดกาอต่ออ,นะอ๋อในส่วนนี้อย่างที่บุโกโกบอกค่ะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงพักผ่อนของแม่แดงจริงๆแล้วก็เป็นช่วงที่แม่แดงจะต้องทํากิจกรรมเยอะเพราะว่าในช่วงนี้มันเป็นเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดี ตัวโดนเรื่องความเองเขาก็อยู่ฟลอริดาอยู่ในบริเวณที่แม่แดงแล้วก็เพื่อนบุโกะอีกท่านหนึ่งก็อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะยุ่งตรงจุดนี้เราก็เลยไม่ได้มีการพูดคุยกันค่ะสําหรับเรื่องนี้แต่ว่าแม่แดงเอ่อเราเดือนอาทิตย์หน้าค่ะบุโกะจะเดินทางไปอเมริกาก็อาจจะมีการพูดคุยเรื่องนี้กันอีกรอบหนึ่งใช่ค่ะแต่คือบุโกะยืนยันว่ามันไม่ได้มีการเกียนแบบว่าน้อยใจที่บุโกะไม่แบบว่าไม่ได้โลอะไรอย่างนี้ไม่ไดแน่นอนคือบุโกะมองว่าจริงๆแล้วว่าไม่ว่าใครจะได้ตําแหน่งอะไรก็สม กับตำแหน่งแล้วป๊อปปี้เองวันนั้นก็ดูตามหน้างานบุโกเองก็ไม่ได้คาดหวังว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันนั้นน้องไม่ได้มงเราจะไม่รักใครเลยบุโกว่าท็อป5ท็อป10ที่ได้มามีคุณภาพทุกคนแล้วบุโกะเชื่อว่าที่เวีเอ็นเนี่ยจะกระจายงานให้กับน้องๆทุกคนค่ะเรื่องกานโกรธหรือไม่โกรธหรืองอนหรือไม่งอนเนี่ยอันนี้บุโกตอบแทนใครไม่ได้แต่ที่เท่าที่ทราบว่าณนะตอนนี้แม่แดงเองก็ไม่ได้มีอะไรที่ส่งเมสเซจมาหาบุโกะหรือว่า เขาจะส่งเมสเซจอะไรไปหาแม่ปุ้ยเนี่ยนะคะเราก็เราก,เราก็ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าบุกต,ต้องต้องตอบอย่างนี้ว่าเวลาจะส่งข้อความไปหาผู้ใหญ่แต่ละครั้งเนี่ยด้วยความที่เมืองไทยกับอเมริกาเวลามันต่างกัน12ชั่วโมงแล้วตอนนี้คือมันยังไม่เข้าหน้าหนาเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อเมริกาเนี่ยมันจะเร็วกว่า13ชั่วโมงดังนั้นสมมติ8โมงเชา้าบ้านเราก็จะมัน3าทุ่มกว่า กว่าบุ๊กกจะตื่นไปทํางานอีกมันก็ค่อนข้างเวลา11โมงเงี้ยมันก็ไม่ตรงเลยดังนั้นเวลาที่ผู้ใหญ่จะทักมาผู้ใหญ่จะส่ง m e สเ a จมาหาโกบมากกว่าแล้วเราก็จะโทรกลับไปค่ะแต่ตอนนี้โดยรวมยังไม่ได้มีอะไรที่เรียกว่าแบบมี m มสเ a จ e มาถึงบุโกกว่าจะยังไงต่อเพราะว่าอย่างที่บุโกกบอกเขาว่าแม่อยู่ในช่วงพักผ่อนจริงๆค่ะใช่ค่ะตอนนี้ ก็ต้องตอบจริงๆเลยนะว่าโอปอเนี่ยหลายๆคนก็เป็นห่วงตอนที่อยู่เมืองไทยแต่ว่าพอเท้าไปแตะแม็กิโกแล้วน้องไม่หลับแต่ว่าสับมากต้องบอกก็ว่าเราเป็นกำลังใจให้กับน้องโอปอและเชื่อว่าน้องเนี่ยทำดีทุกๆวันเสื้อผ้าเนี่ยเปลี่ยนทุกวันวันละหลายชุดแล้วก็เชื่อว่าตันนี้เราไม่เป็นห่วงเลยทัชฟายสะหรือว่าควีนทวีปเนี่ยน้องติดแน่ตอนนี้เหลือแต่ว่าถ้าเกิดสุมว่ารอบที่เขา จัดงานเปิดตัวมงกุฎและถ้าวันนั้นน้องคือแบบชายมากๆสวยมากๆซึ่งวันนี้ทุกวันนี้น้องก็ชายมากๆสวยมากๆบุโกโกมองว่าน้องอาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่นําความปรบปลื้มมาให้ประเทศไทยก็ได้เดี๋ยวคืนวันที่16เช้าวันที่17ของอเมริกาตรงกับวันอาทิตย์ของบ้านเขาเนาะเอ่อของของบ้านเราคือคืนวันเสาร์ใช่ก็ก็รอล,ลุนกันไปด้วยกันครับบุโกเชื่อว,ว่าน้องต้องต้องสร้างปฏิหารแล้วก็เรียกว่ามีของขวัญกลับมาฝาก คนไทยแน่นอนเชื่อว่าต้องมีอะไรติดมาติดมือกลับมาแน่นอนค่ะจะมีโอกาสไปเที่ยกับทีมแฟนาน,านา้ำน้ำที่เขาจะจัดกิจกรรมคือกิจกรรมอะค่ะพอบุกโกะไปลงที่อเมริกาบุกโกะไปนองนิวยอร์กก็บินไปตรงไปถึงปุ๊บไปถึงวันที่16พอดีเลยค่ะใช่ก็จะไปช่วยงานทางทางเออเรียกว่าสุวัฒนธรรมที่นิวยอร์กก่อนค่ะแต่ว่าคิดว่าตอนเย็นน่าจะมีการ รวมตัวกันเห็นเพราะว่าเขาจัดงานแล้วนะจะไปรวมตัวเชียร์กันแต่ว่าคงไม่ได้เดินทางไปที่เม็กซิโกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต้องต้องไปทําธุระหลายๆที่ที่ที่เอ่อที่อเมริกาค่ะหลายรัฐก็คิดว่าคงจะปะหลักเชียร์กันที่นิวยอร์คค่ะแลวเชื่อว่าน้องจะสร้างความภาคภูมิใจแล้วก็เชื่อว่าต้องมีรางวัลที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ติดมาติดมือมาฝากคนไทยแน่นอนเลยค่ะใช่ยยี yeah, ่ขอบคุณมากค่ะ